เช้านี้มีใครมานั่งโต๊ะกินข้าวกับมามีคะ ใครคะ หนูเหรอ แบ็กจีดค่ะ เด็กหญิงแบ็กจีดค่ะ เดี๋ยวมามีต้องไปทำงานนะคะวันนี้ หนูก็อยู่บ้านกันนะ ออกไปแป๊บเดียวค่ะ ไม่นานหรอก เดี๋ยวกลับมานะคะ โอเคไหม โอ้โห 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 ยืดขา ยืดขา ยืดขาไปหมด
วันนี้มาทำธุระที่เจริญรัถนะคะ ก็เอารถมาจอดที่แพลตฟอร์มค่ะ เขาจอดฟรี 3 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ขากลับก็ซื้อของในซูเปอร์ได้อีกนิดหน่อยด้วยค่ะ ถ้าอยากซื้อนะคะ วันนี้มาดูวัตถุดิบไปทำ กระเป๋านะคะ แต่ว่าที่นี่มันจะมีแค่บางอย่างค่ะ แต่ว่าก็ค่อนข้างดังนะคะสำหรับ การขายอุปกรณ์หนังต่างๆค่ะ แต่บางอย่างเราก็ถ้าไม่ถูกใจเราก็อาจจะต้องสั่งทำขึ้นมาเองนะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแพลตฟอร์มค่ะ ไปหาอะไรทานนะคะ
ไปหาอะไรทานกันค่ะ
มาทานน้ำที่ Starbucks นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วฝั่งตรงข้ามของแพลตฟอร์มอะค่ะ จะมีเชงซิมอีนะคะ ซึ่งปกตินุ่นจะไปทานกับเพื่อนๆนะคะ สาขานี้เลยค่ะ ตอนกลางคืนนะคะ สมัยก่อน แล้วก็ข้างๆมีลิ้มเหล่าโง่มาเปิดเพิ่มนะคะ ในซอยเจริญรัถอะ มันในซอยเนี้ยค่ะ ที่รถออกมานะคะ คือซอยเนี้ยมันมี ขายอุปกรณ์ทำนู่นนี่เยอะมากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากแบบ จะทำอะไรแอบให้มาเดินดูพวกวัตถุดิบก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยแบบคิดว่าเราเอ้ยจะทำอะไรได้บ้างดีนะคะ ก่อนที่จะแบบไปคิดว่าเราอยากทำแบบเนี้ยให้มาเดินดูของจริงก่อนจะดีกว่าค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นถนนลาดหญ้าซอย1นะคะ ซึ่งก็จะมีขายของข้างทางด้วยอะค่ะ แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบถูกกฎหมายนะคะ เพราะเขาตั้งเต็นท์เลยจริงจังค่ะ
สตาร์บัคสาขานี้น่ารักมากเลยอะวาดรูปแบบเต็มที่เลยนะคะแบบวาดรูปแบบจริงจังมากน่ารักมาก
ตอนแรกคิดว่าน่าจะ ไม่นานมากนะคะที่ออกมาสรุปก็คือ ออกมาเกือบทั้งวันเลยค่ะวันนี้กว่าจะกลับก็มืดแล้วนะคะ
มามีกลับบ้านมาแล้วค่ะ หนูทำอะไรกันบ้างคะวันเนี้ยบอกดื้อใช่ไหม ของร่วงเต็มเลยแอบปีนโต๊ะนะคะ วันนี้
คนเรา เดินไปไหนก็เดินตามนะคะกลัวหาย กลัวหายเหรอคะ มันมีมาเปิดไฟค่ะ ไปตามหาพี่จิ๋วหลิวก่อนนะ ช่วงนี้กุหลาบคือฟูฟ่องมากนะคะ เต็มต้นเลยอะ เยอะมากๆ ฝั่งนี้ด้วยนะคะ ต้นนี้ก็คือแบบ มีทุกช่อออกมา ออกไปเดินตามหาพี่จิ๋วหลิวมาไม่เจอเลยนะคะ แย่แล้วไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนนะคะเนี่ย น่าจะไปหลบฝนค่ะ ก่อนหน้านี้ฝนน่าจะตกนะคะ แอบมีเด็กหญิงมาเฝ้ามองนะคะ เด็กหญิงแม็กจีดค่ะ วันนี้ตามหาพี่จิ๋วหลิวไม่เจอเลย ทำยังไงดี ทำยังไงดีคะ ไปตามหาพี่จิ๋วหลิวไม่เจอแต่ก็เลยกลับมาทำกับข้าวกินนะคะ ก็ทำซุปมิโซะค่ะ แล้วก็มีกิมจินะคะ ที่ซื้อไว้ แล้วก็ย่างหมู3ชั้นค่ะ เป็นหมูสไลด์นะคะ อันนี้ ก็แบบเดียวเสร็จค่ะ ทำไม่เกิน10นาทีนะคะ ทุกอย่างรวดเร็วค่ะ มื้อนี้
พัสดุชื่ออะไร ไปส่งไหน ใครแอบเข้าห้องมา ใครแอบเข้าห้องมา ไปจีเหรอ ไปจีเหรอคะ?